สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางหวยล็อตนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกเป็นใบปกนะครับ ใบนี้จะให้เลขสวยมา 1 2 4 แล้วก็ทีเด็ดหวยล็อตนะครับ ใบนี้ก็จะเป็น 0 1 2 5 และ 4 มานะครับ ใบต่อไปเป็นหวยล็อตนะครับ ใบนี้ให้เด่น 1 รอง 4 มา ชุด 2 ตัวจะเป็น 18 19 11 48 49 44 และ 22 นะครับ ชุด 3 ตัวจะเป็น 419 และก็ 249 ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขสวยนะครับ ให้เด่น 1 รอง 3 มา ระวังเบิ้ลนะครับ 11 22 และ 33 ใบต่อไปครับเป็นใบของประสิทธิ์นะครับ ให้เด่น 1 รอง 2 มา ก็จะมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยมาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์ทองนะครับ ใบนี้ให้เด่น 2 รอง 4 ชุด 2 ตัวจะเป็น 22 23 26 27 44 43 46 47 ชุด 3 ตัวจะเป็น 127 และก็ 147 ครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์ฉลามขาวนะครับ ใบนี้ให้เลขสวยมา 1 2 4 9 ชุด 2 ตัวนะครับ จะเป็นเลขสวย 0 3 6 และ 7 มา ต่อไปเป็นเจาะเลขนะครับ ใบนี้ให้เด่น 4 รอง 5 ชุด 2 ตัวจะเป็น 40 43 46 47 50 53 56 และ 57 ครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นเลขท้าย 2 ตัวให้เด่น 0 รอง 6 มา 10 20 40 90 16 26 46 96 ต่อไปเป็นหนุ่มหวยล็อตนะครับ ใบนี้ให้เด่น 2 รอง 9 มา ใบต่อไปครับเป็นชุด2ตัวนะครับ 3 2 6 2 7 2 8 2 9 2 9 0 9 1 9 3 9 4 9 5 ชุด3ตัวจะเป็น172และ291นะครับ ใบต่อไปครับเป็นหวยล็อตนะครับใบนี้ให้ชุดเลขสวยมาเป็น0367มา ตอนนี้จะเป็นเด่น0มานะครับ ชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวและชุด3ตัวจะมี103 107 109 126 406 408 428และ478มา ชุด2ตัวจะเป็น03 07 09 26 06 08 23 27ไปต่อไปครับ หวยล็อตตัวนี้จะเป็นท้ายนะครับเลขท้าย2ตัว ให้0367มาเด่น0ลอง6มาครับ ต่อไปเป็นชุดน่าจับตานะครับมีอยู่ด้วยกัน2ชุดชุด1กับชุด2ชุดแรกจะเป็น10 20 40 90และ00ชุดที่2จะเป็น61 62 64 69และ66ใบต่อไปครับเป็นสมบุญนะครับใบนี้ให้ เด่น1รอง4มาเด่นสุดจะเป็นเด่น1นะครับ ก็จะมี1 1 2และก็4 1 2 4 9มาครับ ต่อไปนะครับเป็นสรุปชุด3ตัวนะครับมีด้วยกัน ดังนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นข้อมูลสลากกินแบ่งนะครับประจำวันที่1ธันวาคม ชุดเลขเคลียร์นะครับให้3 6 7 8 9มา ชุดเด่น2ตัวนะครับจะเป็นเด่น3รอง7ชุด2ตัวจะเป็น30 31 32 34 70 71 74ครับ ชุด3ตัวจะเป็น2 3 0 2 3 1 2 7 0และ271 ใบต่อไปนะครับเป็นชุดเลขท้ายนะครับใบนี้ชุดเคลียร์นะครับเลขชุด2ตัวมาจะเป็นเด่น0รอง3 1 0 2 0 4 0 9 0 1 3 2 3 4 3 9 3ใบนี้จะเป็นของอาจารย์จงนะครับ ใบต่อไปเป็นแสนคมครับให้เด่น5มา ชุด2ตัวจะเป็น53 56 58และ59ชุด3ตัวจะเป็น253ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแสนรวยครับใบนี้ให้เด่น0มา ชุด2ตัวจะเป็น0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 6 0 7 0และ90ครับ ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์วรเมธนะครับ อาจารย์ให้เด่น0รอง6มาชุด2ตัวจะเป็น2 0 4 0 0 2 0 4 0 9นะครับและ6 2 6 4และ69ชุด3ตัวจะเป็น204และ162ใบต่อไปนะครับเป็นเลขท้าย2ตัวครับให้เด่น2รอง9มาชุด2ตัวจะเป็น2 0 2 6 2 7 9 0 9 6และ97มาครับ ใบต่อไปเป็นวัดดวงนะครับใบนี้ให้เด่น1รอง2มา ชุด2ตัวจะเป็น1 3 1 6 1 8 1 7 2 0 2 6 2 7ชุด3ตัวจะเป็น4 1 7และ6 2 0มาครับ ไปนะครับใบนี้จะให้ชุดเด่น0รอง4มาครับ ชุด2ตัวนะครับจะเป็น1 0 2 0 4 0 4 3 4 6 4 7ไปต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์สมบุญ และบอกลาภนะครับใบนี้ให้เด่น0รอง2มา ใบต่อไปเป็นของอาจารย์ฉลามขาวและอาจารย์บุญส่งครับ ใบนี้ให้เด่น0รอง6มานะครับ ใบต่อไปครับเป็นบนดินครับใบนี้ให้เด่น1รอง2มา ชุด2ตัวจะเป็น1 4 1 7 2 4 2 7 2 2นะครับแล้วก็ชุด3ตัวจะเป็น0 1 4แล้วก็0 2 4ต่อไปครับเป็นที่เด่นหวยล็อกนะครับใบนี้ให้เด่น2รอง6มา ส่วนใบนี้จะเป็นชุด2ตัวนะครับ20 23 27 62 64 69ชุด3ตัวนะครับ ต่อไปเด่นล่างครับเด่นล่างให้0 3 6และ7มา ชุด2ตัวจะเป็น01 02 04 09 31 32 34 39 61 62 64และ69 71 72 74และ79ครับ เด่นบนนะครับเด่นบนจะให้1 2 4 0มาชุด2ตัวจะเป็น03 13 23และ43มานะครับ06 16 26 45 07 17 27 47 09 19 29และ49นะครับสำหรับชุดเด่นบน ต่อไปเป็นใบฟรีนะครับหวยล็อต ใบนี้ให้เด่นบนมาเด่น1รอง4ตอนนี้จะเป็นเด่น1นะครับ ชุด2ตัวจะเป็น13 16และ17 43 46และ47ชุด3ตัวจะเป็น417และ743อีกตัวหนึ่งจะเป็น11นะครับสำหรับชุด2ตัว ต่อไปเป็นเด่นล่างครับ เด่นล่างให้เด่น0รอง6มา เด่น0นะครับ ชุด2ตัวจะเป็น02 04 06 61 62 64และ00ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ